ชื่อ Hako ใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเราอยากรู้ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Hako นี่แปลว่าอะไรอะครับ
HAKO เนี่ยแปลว่ากล่องค่ะในภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็คือการที่เราใช้ modular design มาใช้ออกแบบบ้านสำเร็จรูปของเรา
ครับผม
ก็คือการที่ลูกค้าสามารถเอากล่องแต่ละกล่อง
อ๋อ
ซึ่งมีแต่ละฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมาเรียงกันได้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นด้วยล่ะครับพี่
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการออกแบบที่เน้นการใช้งานให้มีประสิทธิภาพทุกตารางนิ้วนะคะ เราก็เลยนำการออกแบบของญี่ปุ่นมาใส่ในบ้านสำเร็จรูปของเรา
อืม อา
ค่ะ เพื่อให้มีการใช้งานอย่างมีประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
ลักษณะการใช้งานของบ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของความ flexibility นะฮะคือในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเขาอาจจะสามารถกลางวันใช้งานเป็นแบบหนึ่งกลางคืนใช้งานเป็นแบบหนึ่งปรับเปลี่ยนได้มันทำให้ไอ้ตัวบ้านที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ของเราเนี่ยมันสามารถจะมีฟังก์ชันได้ครบ
อา เออ เออใช่ ครับ
นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่เขาใช้ชีวิตในระดับที่ค่อนข้างเตี้ยฮะคือเหมือนใกล้ใกล้กับพื้นนะครับเพราะฉะนั้นในบ้านที่อาจจะไม่ได้มีความสูงใหญ่มากมันทำให้ความรู้สึกของบ้านมันไม่อึดอัดมันมีความโปร่งมากขึ้น
อา อ๋อ นี่เราคุยกันมาตั้งนานนะครับยังไม่ได้แนะนำเลยนะครับเราอยู่กับพี่อ้อยแล้วก็พี่เอกนะครับจาก Mood Living นะครับ
ดีค่ะ
แล้วก็เราอยู่กับที่โครงการบ้านสำเร็จรูปนะครับบ้าน Hako นะครับตอนที่ผ่านมาครั้งแรกก็นึกว่ามันจะเป็นคาเฟ่หรือเป็นรีสอร์ทใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันคือโครงการที่จัดบรรยากาศเอาไว้แล้วก็เอาบ้าน Hako ที่เป็นบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมาตั้งไว้ให้พวกเรามาเยี่ยมชมเนาะอยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นบ้านสำเร็จรูปอะครับ
ก็มันเกิดมาจาก pain point นะคะของ งานก่อสร้างทั่วไปเนี่ยที่มันใช้เวลานานมีฝุ่น
อืมใช่
แล้วก็งบบานอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นบ้านสำเร็จรูปที่มีการออกแบบมาแล้ว
ครับผม
สร้างในโรงงานควบคุมคุณภาพแล้วก็มาตั้งในเวลาที่ไม่นานมาก
อา
2-3 เดือนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะช่วยตอบโจทย์คนสมัยใหม่นี้มากขึ้นค่ะ
อาครับผม แล้วก็เห็นว่าเป็น dry process ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกอย่างเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ไม่มีงานเปียก
อา
ซึ่งก็จะทำให้ไซต์ไม่เลอะไม่ต้องการให้มีขยะหรือว่ามีฝุ่น
สกปรกเลยครับผมอา
เสียงค่ะ
แน่นอนว่าทำได้รวดเร็วมากๆด้วย
ใช่ค่ะรวดเร็วค่ะ
ครับผม แล้วก็เห็นว่ามีการคิดมาเป็นแบบ Modular Design
ใช่ครับผม
นะครับผมช่วยขยายความให้ฟังหน่อยอะครับว่า Modular Design นี่คือยังไงครับพี่
ตัว Modular Design เนี่ยก็หมายถึงว่าเรา ดีไซน์ตัวของแต่ละส่วนของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ
อาเป็น ดีไซน์ฟังก์ชันเนาะครับ
คล้ายๆว่าเป็นฟังก์ชันสมมุติเรามีห้องน้ำมีห้องพักผ่อน
อืม
มีห้องครัวเนี่ยแล้วก็อาจจะมีตัวของโมดูลของฟังก์ชันใช้งานต่างๆเนี่ยที่หลากหลายฮะแล้วลูกค้าก็สามารถจะเลือกลักษณะขนาดที่เขาต้องการเนี่ย
ครับ อืม
มาต่อกันมาประกอบกันเข้าเป็นบ้านได้เพื่อให้ได้ตรงกับความต้องการใช้งานของเขาแล้วก็ตามงบประมาณ
อืม ก็คือเลือกแล้วก็ลองเรียงดูว่า
ใช่ครับ
ตัวเองชอบหรือยังตรงความต้องการหรือยัง
แบบไหนชอบแบบไหน ครับ
น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
ครับผม ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็พามานั่งกันอยู่ในบ้าน Hako 5.5 นะครับ Hako 5.5 ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับขนาดความกว้าง
อืม ครับ
3.15 เมตร แล้วก็ความยาวเนี่ยเพียงแค่ 5.5 เมตรเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าตัวบ้านเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันครบ ตั้งแต่ห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้นะครับ มีส่วนของทาง่เข้าเกนคังนะครับ
ใช
เอาไว้ถอดรองเท้า มีตู้เก็บของ มีห้องหลักที่เรานั่งอยู่นะครับ มีโต๊ะทำงาน มีตู้เก็บของ แล้วก็มีตัวของเอ็นกาวะที่เป็นระเบียงภายนอกด้วย
ซึ่งทุกส่วนในฟังก์ชันมันคือ modular design อย่างที่บอกไปตั้งแต่ส่วนแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่นะครับ ส่วนแรกเลย สมมุติว่าลูกค้าเกิดอยากได้ตรงส่วนแรกนะครับที่เป็นพื้นที่ทางเข้ากับห้องน้ำเนี่ยใหญ่ขึ้นเนี่ยอย่างเช่นอยากได้ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำหรือว่าอยากได้ห้องน้ำเล็กลงหรือไม่มีห้องน้ำเนี่ยเราสามารถจะปรับเปลี่ยนชั้นชิ้นโมดูลตัวนี้เป็นรูปแบบอื่นได้
อืม ครับ อ่า อืม ก็เห็นว่ามี
นะครับ
option ให้เลือกหลายๆ option
ใช่
ใช่
ด้วยก็เดี๋ยวลอง
ใช่ครับ
ไปจนถึ
เลือกแล้วก็จัดเรียงกันดูได้
ใช่เลยครับหรืออย่างห้องนี้
งห้องน้ำวีลแชร์
ครับ
ห้องน้ำวีลแชร์ก็มีหรือ
ก็มี
อ๋อ
อย่างห้องนี้สมมุติว่าถ้าเขาอยากได้พื้นที่มากขึ้น
อืม
เพิ่มไปอีกสักเสื่อนึงอย่างเงี้ยก็สามารถจะต่อได้แล้วก็เรื่องของ
อืม
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เรื่องของ flexibility เนาะ
ครับ
เราจะเห็นชัดเลยว่าเมื่อกี้ตอนก่อนทางคุณวาวเข้ามาเนี่ยทางผมก็มาเก็บของปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยจากห้องที่เป็นห้องนอนเนี่ยก
เออ
อืม
ลายเป็นห้องที่เราสามารถจะมานั่งคุยมานั่งทำงานกันได้สบายๆใช่
ซึ่งซ่อนทุกอย่างได้ครบหมดเลยในตู้นั้น
แล้วก็เก็บฟูตอง
ครับ
ใช
ตรงนี้ไว้
่
เก็บฟูตองไว้ในตู้หรือว่าพอเราจะกางตัวฟูตองลงมาเราก็เอาตัวเนี้ย
ในตู้ได้เลย
เออ
เลื่อนเข้าข้างใต้ได้
เลื่อนเข้าใต้โต๊ะ
ใต้
พอดี
ซึ่งเราทำดีไซน์มาให้มันพอดีกันทั้งหมด
โต๊ะ ออกแบบฟิตพอดีใต้โต๊ะนั้นเลยเห็นละใช่เลยครับแล้วก็จะมีส่วนฟังก์ชัน
ฟิตพอดีทั้งหมดใต้โต๊ะเลยนะครับ
modular ตรงปลายที่บอกปลายโมดูลใช่ไหมครับ
ตรงปลายด้วยตรงปลายเนี่ยจริงๆเราสามารถจะเป็นโต๊ะทำงานเตี้ยแบบนี้ก็ได้หรือจะเลือกแบบสูงปกติก็ได้หรือจะเป็นเตียงเป็น
อืม
เป็นระเบียง
daybed เป็นระเบียงได้หลากหลายแบบเราจะเห็นว่าหลังนี้เราดีไซน์ให้เป็นลักษณะการใช้งานที่อยู่ในระดับค่อนข้างเตี้ยเนาะเพราะว่า
ที่พี่เอกบอก
เรามีตาตามินะครับก็เอาไว้นั่งพื้นเลยนะครับถ้าเป็นตาตามินี่คนญี่ปุ่นก็จะรู้อ๋อเข้ามาในห้องตาตามิเราก็นั่งพื้นกัน
ครับ อ่า
นะฮะอย่างโต๊ะทำงานก็จะเป็นโต๊ะที่ตัวเตี้ยมันเลยทำให้ห้องนี้ซึ่งจริงๆไม่ได้มีความสูงมากเนี่ยมันรู้สึกว่าโปร่งโล่ง
ครับ
โล่ง
ใช่
ไม่อึดอัดเลย
เพราะเราใช้สเกลของการใช้งานน่ะที่นั่งราบลงไป
ที่นั่งราบ ครับผม
ทั้งนั่งคุยนั่งทำงานเข้าใจละ
ครับผม
แล้วก็ตาตามินี่คือเห็นว่ามันคือวัสดุทดแทนเนาะมันไม่ใช่แบบหญ้าหรือว่า
ใช่เป็นวัสดุทดแทนจากวัสดุจากธรรมชาติแต่ว่าเราเป็นวัสดุนำเข้านะครับเป็นตาตามิที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นถ้าเป็นบ้านญี่ปุ่นในสมัยใหม่เนี่ยก็จะใช้ตาตามิอย่างนี้แหละเพราะว่าตาตามิถ้าทำจากหญ้าเนี่ยอันนั้นน่ะปกติถ้าคนญี่ปุ่นบอกก็คือประมาณสัก2ปีเต็มที่เนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนแผ่นใหม่ละหรือว่าถ้ากาแฟหกลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถล้างข้างในได้ก็จะเป็นที่สะสมของเชื้อรา
ครับ อืม อืม ครับ จริงๆสัมผัส
ต่าง
เลยก็ไม่ได้แข็งมากนะมันก็ยังแบบเออ
ครับ
ยังนุ่มนวลกับผิวกับเท้าอยู่
แล้วก็สังเกตว่าตัวอย่างเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยเราบิวมาทั้งหมดเลยเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวคุณอ้อยจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งด้วยนะก็มันมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเซต
ค่ะ
ครับ
สีเดียวกันทั้งหมด
แล้วก็ให้ไว้ครบหมดเลย
อืม
ครบหมดเลยใช่ครับ
ด้วย เราไม่ต้องไปเลือก
ค่ะ
matching สีใหม่แล้วเขาเลือกมาให้แล้วสีเข้ากันกับกรอบใช่ใช่ตัวกรอบนี้ก็เหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเราใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับที่เห็นว่าเป็นลายไม้อะแต่มันคืออลูมิเนียมเนาะมัน
ครับ ครับผม ครับ
อืม
เหมือนไม้มากๆแล้วครับแล้วก็เบากว่าด้วย
ครับ อืม
อืม
จุดที่ยากอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเลือก
คือ
product จากหลากหลายซัพพลายเออร์เนี่ยให้สีมัน
ครับ
match กันทั้งหมดตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่ยากอันหนึ่ง
อืม เข้าใจเลยเวลาผมดีลแล้วก็ต้องมานั่ง
นะฮะ
match สีให้เข้ากันบางทีมัน diff เหลื่อมมันเห็นชัด
อืม
ครับ
อ่ะอันนี้คือ เหมือนต้องสั่งทำพิเศษบางอย่างด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหมมีบางอย่างดูแบบ
ก็มี
ก็มีบ้าง
ใช่ไหมครับ
บ้าง
มีบ้างครับใช่ครับ
จุดหนึ่งที่เราเน้นคือในเรื่องของ low maintenance นะคะ
อืม
คือที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนไม้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ไม้จริงเลย
ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะให้ใช้ไปปลวกขึ้น มอดขึ้นหรือว่าบางครั้งเราต้องมานั่งเคลือบ
อืม
ไม้บวม
หรือขัด ไม้บวม
ไม้บวม
ใช่
อะไรเงี้ย
ประตูไม้บวม
จริงๆใน space นี้มันไม่ใหญ่มากแล้วก็น่าสนใจอยู่แล้วครับอยากรู้ว่ามันกี่บาทครับพี่รวมทั้งหมดเนี้ย
<laughs> เคสอันหลังนี้ Hako 5.5 เนี่ยถ้ายังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ built-in นะฮะแต่ว่ารวมห้องน้ำแล้วนะ
ครับ
อันนี้จะอยู่ที่ 890,000 เป็นราคาพิเศษเลยนะครับเราเพิ่งเปิดมาใหม่
อ่า เป็นราคาโปรช่วงนี้เนาะใช่ไหม
นะครับโปรครับใช่
ช่วง
โห
ครับ
แรกเลย
ราคาดีมากเลย
ครับแล้วก็ถ้าหากว่ารวมทั้งที่เห็นทั้งหมดเลยเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ built-in รวมตาตามิด้วยทั้งหมดเนี่ยฮะ
อืม
จะอยู่แค่เพียงแค่ 1,090,000 บาท
โอ้
ครับผม
อ๋อก็เข้าใจเข้าใจ
ก็
ครับผม
ลมแอร์แล้วเนาะ
รวมแอร์แล้วครับทั้งหมดนะครับ
อ่า
เอากระเป๋ามาเขาอยู่ได้เลย
ภายในแบบ2 เดือนก็ได้ใช่ไหมครับ
เรากำหนดสร้างไว้
ใช่ไหม
<laughs> ประมาณ60วัน
60 วัน
ค่ะ
ใช่ไหมอืม
ครับ
แล้วก็ on-site อาจจะติดตั้งประมาณไม่เกิน1อาทิตย์
อ่าครับ
ค่ะ
ขอชมหน่อยนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะบ้าน
ค่ะ
Hako 8.3 นะคะ
อ่า
ค่ะ ฟังก์ชันแรกของเราก็จะเป็นเกนคังนะคะเป็นที่วางรองเท้า
อ๋อ แล้วก็มีนี่
แล้วก็ตรงนี้จะมีตู้ไฟก็สามารถวางรองเท้าได้นะคะ
อ๋ออยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ค่ะให้เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยเลยแล้วต่อมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะก็แขวนเสื้อผ้าได้
มันเป็นที่วางกระเป๋าเหมือนไปในโรงแรม
ใช่ถ้าเป็นโรงแรมก็สามารถเหมือนกับเอากระเป๋ามาวางตรงนี้เปิดเก็บเสื้อผ้าได้เลย
ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นครัวที่เราบิวให้ตามนี้เลยนะคะโดยสีจะเป็นสีเดียวกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเลยเนาะ
ครับ อืม
ก็จะมีอ่างล้างจานนะคะแล้วก็จะมีช่องที่วางตู้เย็นให้ตามนี้เลยค่ะ
อ๋อ ฟังก์ชันครบหมดเลย
ใช่สามารถทำอาหารได้เป็นแบบเบาๆได้
ผมเอาไมโครเวฟวางเพิ่มอะไรได้เนาะ
ค่ะ ได้เลยได้เลยค่ะส่วน
ครบเลย
ห้องน้ำ ของหลังนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำแบบ full function นะคะ ลักษณะการใช้งานเหมือนญี่ปุ่นเลยก็คือจะมาล้างตัวด้านนอกก่อนนะคะล้างตัวเสร็จ้ค่อยลงไปแช่ตัวในอ่างอาบน้ำนะคะก็จะแบ่งเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยตามนี้เลย
โอ อืมครับ น่ารักมากเลยครับ
ค่ะ ส่วนประตูเนี่ยก็จะเป็น เราใช้เป็นพวกพลาสติกนะคะ ก็คือ
อืม
จะไม่ชื้นไม่บวมนะคะ ก็จะอยู่ได้ทนนาน
เหมือนไม้มากเลยนะครับ
เพราะส่วนใหญ่ถ้าใช้ไม้ตรงจุดนี้มันจะมีปัญหาชื้นบวมทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็บานเลื่อนก็ช่วยประหยัดพื้นที่ได้เยอะเลย
ใช่ค่ะช่วยทำให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นค่ะ
ครับผม โอ้แล้วก็สเปซตรงกลางนี้
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนั่งเล่นนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นตัวจบ
ครับ
หรือเราเรียกว่า N นะคะ
อา
อย่างตัวเมื่อกี้หลังเมื่อกี้จะเป็นที่นั่งอ่านหนังสือ
ที่นั่งทำ
ก็อันนี้ก็จะสามารถเลือกได้ให้เป็นเตียง2ชั้นนะคะ
น่ารักมากเลยครับ
หรือแม้กระทั่งเป็น daybed ชั้นเดียวก็ได้
ครับ
ตรงนี้ตรงส่วน N เนี่ยเราจะมีให้เลือกประมาณ 5-6 โมดูลเลยอันนี้ก็เผื่อว่าถ้าเป็นFamily
อืม
เนาะมีผู้ใหญ่2 เด็ก2 เด็กก็สามารถนอนบนนี้ได้
ครับ
ค่ะ ส่วนบันไดนี้นะคะ เราก็ออกแบบ ให้เป็นเหมือนบันไดบ้านจริงๆเนาะ
ครับ
ถ้าเคยไปดูบ้านสำเร็จรูปที่อื่นเนี่ย บันไดเขาอาจจะชันหน่อยเพื่อประหยัดพื้นที่
อืม
แต่ว่าตรงนี้เราก็คือเน้นความประหยัดพื้นที่ด้วย แต่ว่าสามารถเดินสบายเหมือนอยู่ในบ้านจริงๆนะคะ
อืมน่ารักมากเลยครับ
ค่ะ จะเห็นว่าเน้นในเรื่องของการเก็บของเนาะทุกพื้นที่ใต้ตารางนิ้วของบันไดเลยเพราะว่าตรงนี้เรามี
อืม ครับ
consult กับทาง สถาปนิกญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นนะไม่มีบันไดลอยๆนะ ก็จะต้อง
อ๋อ
<laughs> มีการใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วเลยนะคะ
ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นประมาณนี้ให้เก็บของได้เยอะ
อา
ตรงนี้ก็จะมีตู้ใต้บันไดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
อ๋อ
สามารถเก็บของเก็บฟูกอะไรได้
เก็บของได้เยอะเลยอืม
เยอะเลยนะคะ ลึกเลย
อาตรงนี้
ก็ ชั้น2 อะค่ะหลักๆก็จะเป็นที่นอนนะคะ
ครับ
ที่นอนที่มองวิวผ่านกรอบตัวเนี้ย
เออ
ค่ะ ลูกค้าจะชอบมากตรงนี้มานั่งมอง่วิวอะไรอย่างเงี้ยชมวิวได้
ใช ดีมากเลยครับ
ก็จะเป็นคล้ายๆ daybed นะคะ มานั่งหรือมานอนอะไรอย่างงี้ได้
เออ
ส่วนชั้น2เนี่ยเราจะสังเกตว่าความสูงมันจะค่อนข้างเตี้ยนิดนึง
อา
นะคะ แต่ว่าเราจะเน้นการใช้ชีวิตที่อยู่ด้านล่าง เตี้ยๆด้านล่าง เพราะฉะนั้นฝ้าเพดานที่เตี้ยเนี่ยใช้ชีวิตจริงมันจะไม่ได้รู้สึกเตี้ยเลย เพราะว่าเรานั่งอยู่ด้านล่าง
ก็จะพอดีเลยครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฟีลเหมือนนอนในห้องใต้หลังคาอีกแบบหนึ่ง
ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะ
ก็น่ารักเหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นคือเป็นฝ้าไม้เทียมเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะฝ้าไม้เทียมหมดเลย
เหมือนมากเลยเหมือนไม้จริงครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือข้างนอกเนี่ยแม้ว่าจะร้อนมากนะคะ ถ้าจับดูผนังข้างในเนี่ยความร้อนไม่เข้าเลย
อืม
ทั้งผนังทั้งหลังคาเลย
เพราะว่าทำไมนะครับมีฉนวน
เพราะว่ามีฉนวนของเราข้างในมีทั้ง air gap นะคะ แล้วก็มีเป็น sandwich panel เป็นโฟมนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นฉนวนหลายชั้นมาก
อืม
เพราะฉะนั้นจะกันได้ทั้งเรื่องความร้อนและเสียง
เท่าที่สังเกตเดินรอบๆอะครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นแบบพวกท่อแอร์หรือว่าพวกสายไฟที่มันรกรุงรังอะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือเพราะว่า consult สถาปนิกทางญี่ปุ่นของเราเนี่ยจะซีเรียสเรื่องนี้มาก เพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้งานระบบเนี่ยให้เห็นจากข้างนอกเลยค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบ้านหลังนี้สี่ด้านเนี่ยไม่เห็นท่อแอร์เลยสักด้านหนึ่ง
อ๋อ อืม อืม
มีการออกแบบเป็นอย่างดีนะคะให้บังตัวนี้ แต่ว่าก็ยังสามารถ service ได้ค่ะ
อืม ก็วันนี้ได้เห็นทุกซอกทุกมุมเห็นใน detail หมดเลยครับก็ประทับใจมากๆเลยครับได้มานั่งดูแล้วก็เห็นบรรยากาศด้วยเนาะซึ่งถ้าใครที่สนใจก็อยากให้มาเยี่ยมชมที่โครงการครับ
ยินดีเลยครับ
ก็ได้ประสบการณ์ดีๆด้วยครับเราได้คุยกับสถาปนิกที่ออกแบบโดยตรงได้เลือกฟังก์ชันที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับไงให้พี่เอกฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับผม
ครับ ได้ครับก็ถ้าอยาก ดูข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับ Mood Living แล้วก็บ้าน Hako นะครับสามารถจะชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับก็จะเป็น www.moodliving.co.th นะครับหรือว่าจะติดต่อทาง
อา
LINE Official ก็ได้ครับก็จะเป็น
ครับ
LINE @moodliving ครับผม
อา ซึ่งต้องนัดหมายมาล่วงหน้าเนาะใช่
อ๋อใช่ต้อง
ค่ะรบกวน
ไหมครับ
นัดล่วง
นัดหมายล่วง
ครับผม
หน้ากันนิดนึง
หน้า
อา
ครับผมแต่ว่าที่ของเราก็อยู่ไม่ไกลนะครับที่บ้านตัวอย่างเราก็อยู่ประมาณสักขับรถสัก10นาทีจากเซ็นทรัลเวสเกตเท่านั้นเองครับ
อา อาใกล้ๆเลยครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยววันนี้ขอนั่งชมบรรยากาศ
ครับ ได้เลยครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ยินดีมากๆ
ได้เลยครับ
ชอบมากเลย
ค่ะ
ครับ
อากาศดีด้วยครับวันนี้
ครับ
ครับ